ครูพรตนี่เพิ่งจะเรียนจบมาใหม่ๆ ก็กลับมาสอนอยู่ที่โรงเรียนวัดใกล้ๆบ้าน ต่อมาครูพรตนี่ก็ได้ชอบพอกับครูอิ๋ว ครูอิ๋วนี่รุ่นราวคราวเดียวกัน ครูอิ๋วเป็นคนน่ารัก แต่ในเวลาเดียวกันก็มีพัสดีเรือนจำคนหนึ่งชื่อนายจำนงมาหลงรักแต่ว่าครูอิ๋วไม่ชอบขี้หน้า ก็เพราะว่านายจำนงนี่หน้าตาโหดๆสมกับทำงานในเรือนจำ แต่นายจำนงก็ไม่ละความพยายามคอยตื้ออยู่บ่อยๆซื้อของไปฝากพ่อแม่ครูอิ๋วอยู่เป็นประจำ ทั้งพ่อแม่ครูอิ๋วก็แล้วแต่ลูกสาว เพราะว่าครูพรตเองก็นิสัยดี เป็นคนเรียบร้อย หน้าตา กระเดียดไปเป็นพระเอกลิเก นานวันเข้านายจำนงก็รู้แน่ว่าครูอิ๋วน่ะคงจะไม่สนใจตัว เพราะว่าครูอิ๋วน่ารักกับครูพรตก็เกิดความแค้นใจหาทางที่จะกำจัดครูพรตให้พ้นทางรัก เพราะนายจำนงนั้นตัดใจจากครูอิ๋วไม่ได้แล้วก็อีกอย่าง นายจำนงรู้จักครูอิ๋วก่อนที่ครูพรตที่ไปเรียนไกลเพิ่งจะกลับมาอยู่บ้าน บ้านครูอิ๋วอยู่ห่างกับบ้านครูพรตหลายกิโล วันหยุดครูพรตก็จะขับรถเครื่องมาหาครูอิ๋วที่บ้าน บางครั้งก็เจอนายจำนงมาคุยกับพ่อแม่ของครูอิ๋ว แต่ครูพรตก็ไม่สนใจเพราะว่าครูอิ๋วก็จะมานั่งคุยกับตัว ไม่ได้สนใจนายจำนง ครูอิ๋วกับครูพรตสัญญาว่าจะแต่งงานกันในปีถัดไปสัญญาว่าจะรักแล้วก็จะซื่อสัตย์ต่อกัน ก็สร้างความปวดร้าวใจให้กับนายจำนงเป็นยิ่งนัก เมื่อพ่อแม่ครูอิ๋วบอกว่าไม่นานครูอิ๋วก็จะแต่งงานกับครูพรตแล้ว นายจำนงก็พูดไม่ออก ความแค้นมันแน่นอก จนอยู่มาวันหนึ่งนายจำนงก็เอาของมาฝากพ่อแม่ครูอิ๋วเช่นเคย บอกว่าไม่ว่าครูอิ๋วจะแต่งกับใครตัวเองก็ยินดีด้วยแล้วก็จะมาเยี่ยมเยียนพ่อแม่เหมือนเดิม ก็ทำให้พ่อแม่รู้สึกสงสารนายจำนงแล้วก็ซึ้งใจในความเป็นคนดีของนายจำนง วันนี้เป็นวันอาทิตย์ ครูพรตก็มาหาครูอิ๋วมาอยู่บ้านครูอิ๋วจนมืดค่ำก็ขับรถกลับ ทางที่จะกลับมันก็เปลี่ยวแล้วก็มืดเป็นถนนลูกรัง แต่ว่าครูพรตก็ขับไปขับมาอยู่เป็นประจำไม่ได้หวาดกลัวอะไรเพราะว่าตามชนบทนั้นมีแต่คนมีน้ำใจ ให้ความเคารพครูบาอาจารย์นานๆจะมีรถขับผ่านสักคัน ยิ่งตอน3 ทุ่มนี่จะเงียบมาก ครูพรตก็ขับมาเรื่อยๆก็มีรถกระบะของนายจำนงขวางทางอยู่ ครูพรตต้องเบรกกระทันหันแล้วก็หยุดรถ นายจำนงก็ลงมาจากรถ ครูพรตก็ถามว่ารถเป็นอะไรนะคุณจำนง นายจำนงก็บอกว่ารถไม่ได้เป็นอะไรแต่หัวใจคนขับเนี่ยมันมีปัญหา ครูพจน์ก็พาซื่อถามว่ามีปัญหาอะไรอยู่ๆก็เอารถมาขวางทางวันนี้เกิดอะไรขึ้น นายจำนงก็บอกก็อยากจะขวางจะได้รู้ว่าการที่โดนขวางทางเนี่ยมันจะรู้สึกอึดอัดยังไง ครูพจน์ก็ถามว่าหมายความว่ายังไงกันครับ นายจำนงก็บอกว่าครูก็รู้อยู่แก่ใจนี่ว่าผมน่ารักครูอิ๋วมาก่อน แต่อยู่ๆครูก็โผล่มาแย่งความรักผมไปอ้าวจะพูดอย่างนั้นก็ไม่ถูกนะครับ อิ๋วนะเขารักผมเขาบอกว่าเขาไม่เคยมีใจให้ใครแล้วจะว่าผมแย่งได้ไงครับ นายจำนงก็บอกว่าถ้าโลกนี้ไม่มีครูพรตยังไงครูอิ๋วก็ต้องรักผมเพราะว่าพ่อแม่ของครูอิ๋วก็ต้องเห็นดีด้วย ครูพรตก็บอกว่าผู้หญิงเขาไม่รักก็ทำใจเถอะช่วยเลื่อนรถให้ด้วยเนี่ยผมจะกลับบ้านมันดึกแล้ว อ๋อนี่มึงยังคิดว่ามึงจะยังได้กลับบ้านอีกเหรอไอ้พรต ที่เดียวที่มึงจะไปก็คือเมืองผี อ้าวนี่คุณจะทำอะไรของคุณนะก็กูจะฆ่ามึงอะสินายจำนงก็ชักมีดที่เหน็บเอวมาแล้วจ้วงแทงครูพรตที่นั่งคร่อมมอเตอร์ไซค์อยู่อย่างไม่ทันตั้งตัวหรือว่าขยับตัวไปไหนทัน ครูพรตก็ฮึดสู้ปล่อยรถให้ล้ม มึงคิดว่ามึงจะสู้กูได้ได้พรตนายจำนงคร่อมร่างครูพรตไว้มึงตายแล้วไอ้พรต อย่านะจำนงนี่ถ้าแกปล่อยฉันตอนนี้ฉันจะไม่เอาเรื่องแกนะเรื่องอะไรกูจะปล่อยมึงกูจะกรีดหน้ามึงไอ้สมแค้นครูพรตก็บอกว่าไอ้เลวฉันจะจองล้างจองผลาญแกทุกชาติฉันขอสาบาน นายจำนงก็เอามีดกรีดหน้าครูพรตครูพรตก็ร้องด้วยความเจ็บปวด เสียงฟ้าคำรามฝนก็เทลงมา จำนงกรีดหน้ายังไม่พอยังประเคนหมัดลงไปบนหน้าครูพรตจนนิ่งแล้วแทงซ้ำที่ลิ้นปี่ ครูพรตตาเหลือกลานตายโดยที่ตาไม่หลับ นายจำนงก็เตะร่างที่ไร้วิญญาณของครูพรตลงน้ำข้างทางเข็นรถเครื่องลงน้ำตามไปด้วย แล้วก็ขับรถกลับบ้านพักเหมือนกับไม่มีอะไรเกิดขึ้นเช้าก็ไปทำงานตามปกติ ครูอิ๋วไม่เห็นครูพรตมาสอนหนังสือก็ไม่สบายใจสมัยนั้นไม่มีมือถือ ครูอิ๋วก็เลยหาเวลาไปที่ร้านค้าใกล้โรงเรียนแล้วโทรไปบ้านครูพรต พ่อครูพรตก็บอกว่านึกว่าฝนตกหนักแล้วครูพรตจะขอค้างบ้านครูอิ๋ว เพราะว่าครูพรตไม่ได้กลับบ้านครูอิ๋วก็บอกว่ากลับไปตั้งแต่เกือบ3 ทุ่มก่อนที่ฝนจะตก เมื่อรู้อย่างนั้นทุกคนก็ร้อนใจเอ๊ะหรือครูพรตจะเกิดอุบัติเหตุ แต่ถ้าเกิดอุบัติเหตุ สายป่านนี้ก็ต้องมีคนเจอหรือว่าตกร่องน้ำข้างทางนะ มันทำให้พ่อนวิตกกังวลมากรีบวางหูแล้วก็บอกแม่ครูพรต แม่ก็รีบโทรบอกพี่ชายครูพรตที่ทำงานอยู่ชลประทานใกล้บ้าน ทุกคนก็ออกตามหาตามเส้นทางที่ครูพรตจะต้องขับกลับบ้านก็ยังไม่พบอะไร ก็เลยแจ้งความ ส่วนครูอิ๋วก็นำเรื่องมาบอกเพื่อนครูด้วยกัน ครูใหญ่ก็สงสารครูอิ๋วก็เลยบอกครูท่านอื่นให้ช่วยดูเด็กด้วยเดี๋ยวจะขับรถพาครูอิ๋วไปตามหาไปฟังข่าวว่าครูพรตหายไปไหน ครูอิ๋วก็ร้องไห้ตลอดเวลามาตามทางที่ครูพรตกลับบ้าน ก็มีเจ้าหน้าที่กับหน่วยกู้ภัยเริ่มทยอยมาถึงก็ปูพรมค้นหา ก็เห็นว่ามีรอยล้อรถเลี้ยวลงร่องน้ำไปก็เลยลงไปงมหาพี่ชายครูพรตก็ลงไปหาด้วย พ่อแม่ยืนขาสั่นจะเป็นลม ครูอิ๋วก็กอดแม่ครูพรตไว้ พ่อก็บอกว่าถ้ามันตกน้ำทั้งคนทั้งรถแล้ว ป่านนี้ครูพรตเนี่ยจะยังขึ้นมาก็คงไม่ได้มีชีวิตลูกคืนมาแล้ว แม่ก็บอกว่าอย่าพูดอย่างนั้นสิลูกอาจจะยังมีชีวิตอยู่ก็ได้ลูกเป็นคนดีพระจะต้องคุ้มครอง ไม่ถึงครึ่งชั่วโมงก็พบศพครูพรตแล้วก็รถเครื่อง สร้างความเสียใจให้กับทุกคนที่เห็นสภาพศพครูพรตที่ถูกฆ่าอย่างทารุณ ครูอิ๋วกับแม่ครูพรตเป็นลมล้มพับ ครูใหญ่ก็ต้องช่วยกันปฐมพยาบาล พ่อกอดศพครูพรตแน่นบอกว่าลูกเป็นคนดีใครมาทำลูกได้ขนาดนี้ เจ้าหน้าที่ต้องจับแยกขอนำร่างไปชันสูตร พี่ชายครูพรตก็ประคองพ่อ น้ำตาของทั้งคู่นี่มันไหลออกมาอย่างสุดแสนที่จะเสียใจ ตำรวจก็พุ่งเป้าไปที่การฆ่าชิงทรัพย์ ส่วนนายจำนงก็แสดงอาการตกใจเมื่อรู้ข่าวออกจากเวรก็รีบไปวัด ทุกคนไม่สงสัยนายจำนงเพราะนายจำนงไม่เคยแสดงอาการอะไรที่ไม่ดีต่อครูพรต เจอกันที่บ้านครูอิ๋วก็ทักทายกันดีบางครั้งก็ยังกินข้าวด้วยกัน วันเวลาผ่านไปนายจำนงก็หมั่นมาหามาคอยพูดมาปลอบใจ คดีไม่คืบหน้าคนร้ายก็ยังลอยนวล ผ่านไปปีกว่า พ่อแม่ครูอิ๋วก็ขอร้องให้แต่งงานกันนายจำนงเห็นแก่ความดี ความเสมอต้นเสมอปลายของนายจำนง ครูอิ๋วที่หมดอะไรตายอยากก็แล้วแต่พ่อแม่ตามใจขอทดแทนบุญคุณ ทั้งคู่ก็แต่งงานกันแขกเรือมากมาย แต่งได้ปีกว่าครูอิ๋วก็ตั้งท้องคลอดลูกชายออกมา หน้าเหมือนครูพรตยังกับแกะ นายจำนงก็รู้สึกไม่ชอบใจ แต่ก็คิดว่าเมียจะยังคิดถึงครูพรตอยู่ลูกออกมาหน้าก็เลยเหมือนกับคนรักเก่า นายจำนงก็รักลูกมากครูอิ๋วเห็นหน้าลูกก็อดคิดถึงครูพรตไม่ได้ก็ยิ่งรักลูกมาก กลางคืนลูกจะร้องงอแงกินนมจากแม่แล้วก็ยังร้องใครอุ้มก็ไม่เงียบ มีแต่นายจำนงที่อุ้มแล้วลูกจะไม่ร้องแต่ว่าตานี่จ้องมองดูหน้านายจำนงไม่กระพริบ นายจำนงก็บอกว่าโถลูกรักพ่อมากเหรอลูกถึงได้มองพ่อตลอด หลับได้แล้วดึกแล้วนะ พอเอาลูกวางลูกก็ร้องนายจำนงก็ต้องนั่งอุ้มลูกจนลูกหลับคาตักทำให้นายจำนงอดหลับอดนอนในแต่ละคืน วันหยุดก็อยู่ห่างลูกไม่ได้แต่ถ้าจำนงไปเข้าเวรลูกจะอยู่ดีเลี้ยงง่าย ก็เป็นที่น่าแปลกใจที่ลูกชายที่ครูอิ๋วตั้งชื่อว่าโอ๋นี่ไม่งอแงกับแม่เลย แต่อ้อนกับพ่อมากจนพ่อไม่ได้พักผ่อน ลูกเพิ่งจะเกิดแต่ว่าเหมือนกับลูกจะรู้ว่าพ่อกลับมายังไม่ทันอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าก็ร้องจะเป็นจะตายบางทีก็ร้องจนปากเขียวนิ่งเงียบทำให้ทุกคนตกใจบางครั้งจำนงก็ต้องอุ้มลูกมือหนึ่งกินข้าวมือหนึ่ง ครูอิ๋วมาอุ้มก็ร้องไม่เลิกต้องให้จำนงเท่านั้นอุ้ม แต่เวลาพ่อแม่ไปทำงานตายายเป็นคนดูเด็กน้อยก็จะไม่งอแงไม่ร้องสักแอะเลี้ยงง่าย พ่อแม่ของครูพรต รู้ข่าวว่าครูอิ๋วคลอดลูกได้2 เดือนแล้วก็บอกลูกชายคนโตให้พาไปในช่วงวันหยุดหน่อย ยังไงก็เคยเป็นคนรักของครูพรต อยากจะเอาทองไปผูกแขนให้เด็กสักครั้ง เมื่อได้เห็นหน้าลูกครูอิ๋วที่จำนงอุ้มอยู่ แม่ครูพรตกับพ่อและพี่ชายเห็นหน้าก็อึ้ง มันช่างเหมือนกับครูพรตตอนเล็กๆมาก แม่ก็รีบขอมาอุ้มน้ำตาคลอแต่ว่าไม่กล้าพูดอะไร โอ้เด็กน้อยก็ยิ้มให้พ่อแม่และพี่ชายครูพรตส่งเสียงอ้อแออ้อแออย่างไม่เคยเป็นมาก่อน นายจำนงก็บอกว่าโอ้ลูกพ่อเก่งจังเลยทั้งยิ้มทั้งคุยโชว์ใหญ่ที่กับพ่อไม่เห็นยิ้มหรือคุยเลย ครูอิ๋วก็บอกว่า คุณพ่อคุณแม่ให้พี่เขาพามาเล่นกับตาหนูบ่อยๆก็ได้นะคะถ้ามีเวลา แม่ครูพรตก็บอกว่าแหมเจ้าหนูนี่มันน่ารักน่าชังมีเวลาเดี๋ยวพวกเราจะมาเยี่ยมบ่อยๆนะ เสร็จแล้วพ่อก็บอกให้ลูกชายเอาทองใส่ข้อมือให้เด็กน้อย ในใจก็คิดว่าคงจะเป็นพรตมาเกิด อยู่มาวันหนึ่งโอร้องลั่นนายจำนงต้องอุ้มพาเดินรอบบ้าน มานั่งตรงศาลาท่าน้ำหยอกลูกเผื่อลูกจะยิ้มให้บ้าง แต่โอกลับจ้องหน้าผู้เป็นพ่อตาไม่กระพริบทีเดียว จำนงก็หยอกล้อบอกว่ายิ้มให้พ่อชื่นใจหน่อยลูกเอ้ย พูดอยู่หลายครั้งลูกก็ส่งเสียงหัวเราะออกมามันชวนขนลุกชอบกลแต่จำนงก็ตื่นเต้นดีใจก็รีบบอกทุกคนในบ้านว่าลูกหัวเราะแล้วหัวเราะเสียงดังด้วย ก็พาให้ทุกคนชื่นใจยิ่งนักเพราะว่าลูกไม่เคยยิ้มให้ผู้เป็นพ่อเลย ยามที่จำนงไม่อยู่ลูกก็จะยิ้มจะหัวเราะกับแม่กับตากับยายแต่พ่อที่อุ้มอยู่ทุกคืนนะลูกไม่ยิ้มให้นอกจากจ้องหน้าแววตาแข็งกระด้างชอบกล พอโอได้เกือบขวบก็ไม่สบายป่วยไปตรวจก็รู้ว่าลิ้นหัวใจรั่วหมอบอกให้ดูสักระยะมันอาจจะปิดสนิทได้เอง แต่ถ้าไม่ปิดก็ต้องผ่าตัด จำนงก็สงสารลูกระยะนี้ลูกเป็นไข้บ่อยอยู่กับใครก็ร้องไม่หยุด จนจำนงเลิกงานมาอุ้มก็จะเงียบ โอเปลี่ยนไปจากเดิมแต่ก่อนอยู่กับใครก็ได้แต่ตอนนี้ต้องจำนงเท่านั้นที่จะทำให้โอเงียบได้ ทุกคนกลุ้มใจบอกว่าจำนงไม่อยู่ลูกร้องแล้วนิ่งจนปากเขียวแล้วจะทำยังไงดี ด้วยความรักที่มีต่อลูกจำนงก็ ลาออกมาเลี้ยงลูก หลายครั้งที่จำนงตกใจที่ลูกมองด้วยสายตาแข็งกร้าวจนจำนงพูดว่าโกรธอะไรพ่อเหรอลูก มองยังก็จะกินเลือดกินเนื้อปรากฏว่าลูกหัวเราะออกมา พ่อแม่ของครูพรตก็มาเยี่ยมบ่อย ลูกชายคนโตก็แต่งงานแล้วในตอนนี้แต่ก็ขับรถพาพ่อแม่มาเล่นกับโอซื้อของเล่นมาให้โอโอก็จะเล่นด้วยหัวเราะร่าเริง จนจำนงคิดว่าครูพรตมาเกิดหรือเปล่า พูดกับครูอิ๋วแต่ครูอิ๋วบอกว่าคงไม่หรอกคนเราตายไปไม่นานจะได้มาเกิดเร็วขนาดนี้เลยเหรอ ที่หน้าเหมือนก็เพราะว่าตัวนึกถึงครูพรตแล้วก็สงสารลูกก็เลยออกมาหน้าเหมือนเท่านั้นเอง อยากจะให้ไอ้คนชั่วที่ฆ่าครูพจน์มันได้รับกรรมเร็วๆจำนงก็น่าเสีย นับวันโอก็จะป่วยหนักได้รับการผ่าตัดหัวใจแล้วก็มาเป็นมะเร็งในเม็ดเลือดต้องถ่ายเลือด จำนงก็ขายที่ทางที่พ่อแม่ให้ไว้ก่อนตายมารักษาลูกในการถ่ายเลือด ยาบางตัวอยู่นอกบัญชีต้องจ่ายเงินเอง ถึงพ่อแม่จะรับราชการมีสิทธิ์ที่จะรักษาฟรีก็ตาม บางครั้งก็พาลูกนอนโรงพยาบาลเอกชนเวลาลูกมีไข้ตัวร้อน โอน่ะพูดได้แต่ไม่เรียกจำนงว่าพ่อเรียกจำนงเฉยๆบางทีอยากจะได้อะไรก็จะบอกว่าไอ้นงหยิบมาเร็วๆเช่นวันอาทิตย์นี้ มีหลายคนอยู่บ้านรวมทั้งพ่อแม่ของครูพรตแล้วก็พี่ชายครูพรตก็มาเยี่ยม โอก็บอกว่าไอ้นงหยิบรถมาให้ที ครูอิ๋วก็บอกว่าเรียกพ่อแบบนั้นได้ยังไงนี่ถ้าไม่เห็นว่าไม่สบายก็จะตีเข้าให้ โอก็บอกว่ามันไม่ใช่พ่อหนูคือครูพรตในชาติก่อนมันแทงหนูมันกรีดหน้าหนู จำนงได้ยินถึงก็อึ้งตัวชาเอ๊ลูกพูดอะไรออกมา โอก็บอกว่า หนูพูดเรื่องจริงอีกไม่กี่วันหนูก็จะตายแล้วหนูจะพูดความจริงทุกคนอึ้งเมื่อได้ยินโอพูดแผลแรกที่มันแทงหนูที่ไหปลาร้าแผลสุดท้ายที่มีดปักคาที่ลิ้นปี่ ครูอิ๋วร้องไห้บอกว่าพี่จำนงทำไมใจร้ายขนาดนี้ทุกคนเชื่อที่โอพูดเพราะว่าทุกแผลมันใช่ที่โอวัย2 ขวบกว่าเป็นคนพูดอย่างชัดเจน จำนงตกใจวิ่งลงจากเรือน พี่ชายของครูพรตก็วิ่งตามบอกว่าจะหนีไปไหนผิดก็ยอมรับผิดพวกเราไม่โกรธละแต่อยากจะให้ชดใช้กรรมเท่านั้นเอง จำนงไม่ฟังเสี่ยงโดดลงแม่น้ำเจ้าพระยาที่เชี่ยวกรากในสมัยนั้นจนร่างนั้นจมหาย คืนนั้นโอก็เป็นไข้หนักพ่อแม่ครูพรตก็ยังอยู่พี่ชายครูพรตไปแจ้งความมามีคนโดดน้ำฆ่าตัวตาย ตำรวจมาสอบสวนทุกคนที่บ้านครูอิ๋วทุกคนก็พูดตามความจริง ตอนนั้นโอพูดอะไรไม่ได้แล้ว และก็สิ้นใจตายที่โรงพยาบาลในเวลาต่อมา ศพของจำนงโผล่ขึ้นมาเหนือน้ำของบ่ายอีกวันหนึ่ง ครูอิ๋วไม่เสียใจเลยที่จำนงตายแต่เสียใจที่ลูกตาย ไม่คิดว่าตัวอยู่กับฆาตกรมาถึง3 ปีกว่า ครูพจน์มาเกิดเปิดเผยความชั่วของนายจำนงชนิดข้ามภพข้ามชาติ พ่อแม่ของครูพจน์ก็เสียใจซ้ำสอง ขอให้ครูพจน์เกิดมาเป็นลูกของพี่ชายอีกครั้งแล้วก็ขอให้อโหสิให้นายจำนงเถอะเกิดชาติหน้าอย่าได้มีเวรมีกรรมสืบต่อกันไปอีกเลยครับ เรื่องของกฎของกรรมเนี่ยท่านผู้ฟัง คุณสมศรีเล่าให้ฟัง ถึงเรื่องของเสือปาน เสือปานนี่เป็นเสือที่มีชื่อเสียงอยู่ทางบ้านของแกสมัยนั้น แกบอกว่าแม่เล่าให้ฟังว่าเสือปานคนนี้เมื่อตอนอายุ10 ขวบอาศัยอยู่กับยาย ยายเลี้ยงเอาไว้เพราะว่าเป็นหลานห่างๆกัน ยายเป็นคนมีอันจะกินในหมู่บ้าน ผู้คนก็รู้จักนับถือยายกันทุกคน ยายคนนี้ก็เลี้ยงเด็กชายปานเอาไว้ช่วยทำงานทำการ แล้วก็เป็นเด็กที่ทำงานเก่งแต่นิสัยออกจากโกงๆอยู่สักหน่อย นะ ในปานนี่ผิวคล้ำเนื้อตัวแกร่งเป็นคนเก่งไม่กลัวคนนิสัยใจคอส่อแววนักเลงมาตั้งแต่นั้น เวลาเล่นกับใครไม่มียอมคนอื่นนะเล่นกันไม่นานอีกฝ่ายก็มักจะร้องไห้จ้าวิ่งไป ฟ้องพ่อฟ้องแม่ ว่า พี่ปานเนี่ยเกเร แต่ถามก็ไม่รับ เถียงคอเป็นเอ็นเปล่าไม่ได้ทำมาร้องเองว่างั้น ไม่เคยยอมรับความผิดที่ตัวเองทำเลยสักครั้งเดียว วันหนึ่งเด็กชายปานนี่ก็ไปเอาความยุ่งยากมาให้ยาย เพราะไปมีเรื่องกับเด็กรุ่นพี่ชกต่อยกันด้วยเรื่องอะไรไม่รู้ ฝ่ายโน้นเขามาด่าแม่ฝ่ายนี้ก่อนเด็กชายปานไม่ยอมมาชกกัน ฝ่ายนี้สู้ไม่ได้ใช้เครื่องทุ่นแรงนะตัวขนาดนั้นนะพกมีดแล้ว กระชากออกมาเสือกคมมีดสวบเข้าให้ที่สีข้างแผลที่เวอะเลือดไหลกระฉูดเลย เด็กชายปานจะแทงซ้ำแต่ฝ่ายโน้นรู้ว่าอยู่ก็ตายเลยวิ่งหนี วิ่งพลางมือกุมสีข้างเลือดหยดเป็นทางเลยหนีกลับบ้าน พ่อแม่ของเด็กคนนั้นก็เอาเรื่องกับเด็กชายปาน ยายก็ต้องรับหน้าไว้ จะจ่ายค่าทำขวัญให้ไว้อย่างนั้นฝ่ายโน้นก็โกรธมากจะเอาเรื่องให้ได้แบบว่าจะฆ่าให้ตายไปเลย ยายก็บอกว่าจะทำอย่างนั้นก็ติดคุกสินอกจากไม่ได้อะไรแล้วยังจะต้องเข้าตารางด้วยขอให้เลิกแล้วต่อกันไปเถอะ เพราะมันเป็นเด็กด้วยกันทั้งสองฝ่ายขอให้รับค่าทำขวัญไปแล้วก็แล้วกันอย่าหาว่าอย่างโน้นอย่างนี้เลยนะยายว่างั้น ฝ่ายโน้นก็ไตร่ตรองแล้วก็ตกลง เรียกเงินจากยายเอาไปเท่าไหร่ไม่รู้ตอนนั้นนะแม่คุณสมศรีก็บอกไม่รู้จำนวนแน่นอน แต่ก็ได้ยินยายบ่นว่ามันเรียกหนัก แต่ต้องให้มันเรื่องมันจะได้จบ เด็กชายปานหลังจากยายช่วยไว้แล้วก็เงียบๆไป แต่ไม่นานก็ออกลาย ไปมีเรื่องกับคนเก่าแหละ หาว่าฝ่ายโน้นมาหาเรื่องเขาก่อน ทีนี้ฝ่ายโน้นก็พกมีดมาด้วยฝ่ายนี้ก็มีเหมือนกันชักออกมาเจอกันเลย ฝ่ายโน้นโดนเข้าไปทีนึงแล้วก็ขยาดเหมือนกันนี่แต่เพื่อไม่ให้เสียศักดิ์ศรีก็กระโจนใส่ก่อน นะ นี่เด็กมันก็ชาติเสือไม่หนีใครอยู่แล้วก็หลบแล้วจ้วงแทงไปเจอกลางหลังฝ่ายโน้นโดนเข้าหลังแอนร้องลั่นวิ่งหนีไปอีก เดือดร้อนถึงยายอีกแล้ว แต่คราวนี้มีพยานรู้เห็นหลายคนต่างก็อยู่ข้างเด็กชายปานก็เล่าให้ยายฟังเรื่องเป็นยังไง ฝ่ายโน้นก็อับอายที่ลูกของตัวหาเรื่องเขาก่อนแต่สู้เขาไม่ได้ก็ด่าลูกแก้เก้อไป งานนี้ก็ยายก็นึกว่าจะต้องเสียเงินอีกก็ไม่เสีย อันนี้เองที่ทำให้เด็กชายปานฮึกเหิม ไม่กลัวคน ยายเตือนแล้วเตือนอีกมันก็ฟังบ้างไม่ฟังบ้าง ตอนนั้นมันเริ่มจะเสียคนแล้ว สมัยนั้นเสือปล้นชุกชุมมากปล้นที่นั่นปล้นที่นี่ได้ยินได้ฟังกันอยู่เป็นประจำนะ คนได้ยินก็กลัว เพราะว่าฐานะของยายนี่จัดอยู่ในขั้นมีอันจะกินย่อมเป็นที่หมายปองหมายตาของขุนโจรร้าย สมบัติของยายนี่เก็บใส่หีบเหล็กเอาไว้แล้วก็เอาโซ่ล่ามหีบไว้กับเสาเรือน เรียกว่าโจรมาก็เอาไปไม่ได้ ในหีบเหล็กมีทองหยองแก้วแหวนเงินทอง แม่บอกว่าทองเป็น10-20 บาทเลยทีเดียว ระยะนั้นยายนอนผวาเพราะกลัวโจรแล้วก็คอยฟังข่าวการปล้นอยู่ไม่ได้ขาด ก็มีข่าวอยู่เรื่อยๆใกล้ๆตำบลก็มี ห่างออกไปก็มี ยิ่งทำให้ยายหวาดกลัวมากยิ่งขึ้นขนาดให้ลูกหลานไปนอนบ้านคนอื่นเนื่องจากกลัวโจรมาแล้วเด็กเกิดร้องแล้วมันจะฆ่าเอา อยู่มาคืนหนึ่งหน้าน้ำก็เกิดเรื่องร้าย มันมาจริงๆมันมาทางเรือเอาเรือมาเทียบแล้วก็ปีนขึ้นทางด้านข้างเรือนติดกับครัว ยิงปืนสนั่นหวั่นไหว แม่คุณสมศรีไม่ได้อยู่ที่บ้านนะนอนอยู่บ้านใกล้ๆกันได้ยินเสียงปืนก็รู้ว่ายายโดนปล้นแล้ว ยายก็ไม่ได้ต่อสู้ไม่ได้ขัดขืนอะไรมันทั้งนั้นน่ะ ยอมให้มันทุกอย่าง มันอยากได้อะไรก็เอาไปต้องการทองก็อยู่ในหีบเหล็กล่ามโซ่กับเสากลางเรือนนั่น แต่ว่าลูกกุญแจไม่มีเพราะยายเอาติดตัว แล้วโดดลงเรือนว่ายน้ำหนี บนบ้านไม่มีใครเลย เด็กชายปานยายก็ให้ไป อาศัยนอนอยู่กับหลวงตาองค์หนึ่งที่วัด บนบ้านก็ไม่มีคนอยู่มันจะรื้อจะค้นยังไงก็ตาม แล้วแต่มันสะดวกจะทำ มันเอาทองไปได้หมดมันไม่มีลูกกุญแจแต่มันมีขวาน ขวานเล่มเริ่มเอามาจามหีบเหล็กกระจุยเอาของไปได้ ขวานนั้นไม่ใช่ขวานที่บ้านที่บ้านมีขวานใหญ่ก็คือขวานผ่าฟืนแต่ก็เอาไปซ่อนไว้ในยุ้งข้าว มันมีของมันมาก็แสดงว่ามันรู้ การจะปล้นนี่มันต้องมีสายใครกันเล่าที่จะเป็นสายให้โจร จะต้องเป็นคนที่เข้านอกออกในรู้ว่าเก็บงำข้าวของกันยังไง หลังจากพวกมันได้ของมัน ก็ไปกันแล้วยายก็กลับไปที่บ้านมันรื้อค้นแหลกลาน ที่สำคัญคือหีบเหล็กมันเอาขวานผ่าเอาทองหยองไปหมด มีคนมาบอกยายภายหลังว่าคนที่เป็นสายให้โจรนะไม่ใช่ใครที่ไหนก็ไอ้ปานที่ยายเลี้ยงไว้แหละ ยายไม่ปักใจเชื่อ เรียกมันมาถามมันก็ส่ายหน้าไม่รู้ไม่เห็น แต่มีคนเขาเห็น ว่าไอ้เจ้าปานนี่ไปคุยกับคนแปลกหน้าที่หลังหมู่บ้าน ก่อนที่ยายจะโดนปล้นไม่กี่วัน มันก็ไม่ยอมรับ ไปคาดคั้นมันก็ไม่ได้ อยู่มาราวันพระหนึ่งเจ้าปานก็หนีจากบ้านไป ยายได้ข่าวทีหลังว่าไปอยู่กับพวกไอ้เสือปล้น มันก็เลยแน่ซะยิ่งกว่าแน่ว่าการที่ยายโดนปล้นสายโจรก็คือไอ้ปานจอมเนรคุณคนนี้นั่นเอง มันไม่เคยกลับมาหายายแต่ว่ายายได้ข่าว มันเป็นช่วงๆเพราะว่ามันเป็นเสือปล้น ที่ยิ่งโตก็ยิ่งโหดเหี้ยมปล้นฆ่าเจ้าทรัพย์เป็นว่าเล่น ตำรวจต้องการตัว มากมีค่าหัวแพง แต่มันก็ไม่เคยโดนจับได้สักครั้งเดียว มันปล้นแล้วก็ฆ่าเจ้าทรัพย์ถ้าไม่บอกที่เก็บที่ซ่อนทรัพย์สิน เขาฆ่าเลือดเย็นบางทีเชือดคอเลือดกระฉูดบางทียิงกรอกปากบางทียิงเบ้าตา ให้คนอื่นในบ้านเห็นจะได้รีบบอกที่ซ่อนไม่เสียเวลามาก เสือปล้นจอมเนรคุณจากบ้านยายไปเป็นเวลา20 ปีเห็นจะได้แล้วก็ย้อนกลับมาในฐานะขุนโจรร้ายเป็นหัวหน้าเสือ เข้ามาปล้นบ้านยายที่เคยให้ข้าวแดงแกงร้อนเขา สมัยที่ตอนมันอายุ10 กว่าขวบ แต่ตอนมาเที่ยวนี้มันโพกหน้าโพกตา แม้ว่าใครจำไม่ได้แต่ยายบอกว่ายายจำแววตามันได้ดี ยายบอกว่าไอ้ปานนั่นเองไอ้เสือปาน บ้านยายโดนปล้นถึง2 ครั้ง ปล้นครั้งที่2มันได้ไปไม่มากเพราะยายไม่มีแล้วแต่มันก็ยังมาปล้น นับว่าโชคดีที่มันยังไม่ได้ฆ่าใครเพราะยายบอกหมดว่ามีอะไรเก็บซ่อนอยู่ที่ไหน ยายเจ็บช้ำมากที่เลี้ยงงูเห่าไว้ในบ้านจนมันเป็นสายโจร แล้วตัวมันเองก็เป็นโจรย้อนกลับมาปล้นยาย ยายสาปแช่งไอ้เสือปานให้มันโดนตำรวจยิงตายคนอื่นๆก็เจ็บแค้นแทนยายทั้งนั้นพากันสาปแช่งไม่ให้มันได้ผุดได้เกิดตายไปให้ลงนรกหมกไหม้ไปเลย ต่อมาแม่ได้ข่าวว่าขุนโจรจอมเนรคุณนี่โดนตำรวจล้อมยิงบาดเจ็บสาหัสแต่ว่าหนีรอดได้ แต่ก็เสียดวงตาไปทั้งสองข้าง เพราะว่าหนีไปโดนไม้ทิ่มตาหรือถูกกระสุนปืนก็ไม่รู้ หรือว่าโดนลูกน้องหักหลังเอามีดกรีดลูกตาไม่รู้ ไม่รู้ว่าเป็นยังไงแน่ แต่เขาว่ากลายเป็นคนตาบอดอยู่ในโลกมืดแขนข้างขวาด้วนหมดลายเสือไปเลย ขุนโจรใจโหดในที่สุดก็หนีไม่พ้นสิ่งที่ได้ทำเอาไว้คือเวรกรรมที่ตามทัน ฆ่าคนเอาไว้นักต่อนักฆ่าคนไม่ใช่น้อยหลายสิบชีวิตทั้งเด็กทั้งผู้หญิง ความจริงกรรมที่ได้รับแค่นั้นยังน้อยไป น่าจะโดนยิ่งกว่านั้น แม่บอกว่าชาวบ้านพูดกันทำนองนี้ทั้งนั้นแม่บอกว่ามันน้อยไป บางคนอยากจะฆ่าเขาทั้งที่ตาเขาบอดอย่างนั้นแหละเพราะแค้นที่เคยโดนปล้นญาติพี่น้องโดนฆ่าเลือดเย็น แต่ว่าเขาก็ไม่ตายนะ โยมบาลก็คงยังไม่อยากได้ตัวปล่อยทรมานอยู่ในโลกสีดำอย่างนั้นแหละจะได้ทรมานมากๆครับ นั่นคือเรื่องของเสือปานจอมเนรคุณครับ